ครับผมนะ อ่าเกี่ยวกับงานหัตถกรรมฝีมือพื้นบ้านท้องถิ่นชุมชนนะผม ช่วงนี้นะจะได้เห็นลายไม้ลายตอกการทำตอกจากไม้ทำแกะ แกะ แกะไม้สานไม้นะ ต่อนะฮะช่วงก่อนเข้ามาถ่ายแป๊บนึงแต่ว่ามันเกิดขัดข้องทางเทคนิคนะวันนี้มาดูอีกครั้งหนึ่งนะอ่า ที่เห็นนี่ก็ล็อกก็ล็อกนี่ อ่าห้องไว้ก็
หอกไม้
หอกไม้หอกไม้ เอาเอาเอาใจประโยชน์อย่างเอาใจอะไร
ใช่หอยควาย
หอยควาย
หอยงูก็ได้
หอยบูไหลหอยไก่ไหลหอยช่างไหลหมดอ่ะ
อ๋อหอยควายนะ
หอยพักตุวันก็ได้
ฮะ
พักตุวันก็ได้
เอาพักตัวบ้านกันได้เนาะคนอิ่มหอยอ่ะ
คนก็หอยอะไร
อ๋อ
หมาแค่เป็นหอย
ฮะ
หมาเป็นหอย
เอามาหอยกัน เอาใจใจนะ
คำโบราณว่าได้หอยฮอกข้าได้ไว้ หอยฮอกต้องไว้มาว่ะหอยฮอกข้าได้ไว้โบไก่ว่ะว่านี่เป็นฮอกข้าอย่างเงี้ยนะเพราะว่าเนี่ย
อ๋อ เอาใคร อ๋อ
หอยหอยฮอกต้องจะเป็นหมาใช่
อ๋อครับผมนะฮะ อ่าฮอกอ่าถ้า
ฮอกก็หอยอยู่
อ่า ถ้าถ้าจำได้นะผมเคยไปถ่ายทำที่เมืองพะยาก อ่าก็ไปเจอเหมือนกันที่ห้อยห้อยคอวัวนะเรียกว่ากระดิ่งหรือว่าลอกเหมือนกันนะแต่จะน่าจะทำด้วย
นางเจ้าเว้ย
อ่าจะทำด้วยไอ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 
อืมมันจะนานฮะแต่ตั้งทักที่ทักที่กันเลย
เหล็กนะอ่าให้ให้ ด้วยด้วยตองก็มีนะเรียกว่าตองนะห้อยเสียงกิ้งก้องกิ้งก้องนะห้อยคอวัวนะคอวัวคอ ควายนะผม อ่าแล้วก็ตรงนี้นะอ่าบอกให้คุยอ่าบอกว่าเขาใช้ อ่าประโยชน์นะผมอีกครั้งนะฮะ เวลา เขาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนี่ถ้าชาวไทยในรัฐบางทีนี่เวลาเขาทำนาหรือว่าเวลาอ่า อ่าไม่มีที่เลี้ยงนี่เขาจะไปปล่อยนั่นที่ บริเวณป่าเถื่อนป่า อ่าไปปล่อยที่เถื่อนป่านี่ก็จะใช้เป็นสัญญาณนะห้อยก้องแก้งก้องแก้งเวลาวัวควายได้หาไม่เจอเนี่ยมันหลบตาม สุมพุมต้นไม้มันมันมัน อ่าเรียกว่ามีต้นไม้บังแต่ว่าเวลาวัวควายนี่มัน อ่า
เขาอยู่ภูเขาอะไรที่
อ่ามันก็ต้อง
หนาก็ยินนะ
เอ่อเรียกว่าอาจจะมีเสียงนะเสียงก้องแก้งก้องแก้งตามของเจ้าของวัวควายก็จะตามจะเจอนะอันนี้เรียกว่าเป็นสัญญาณสัญญาณ สัญญาณตามวัวควายก็ว่าได้นะ อ่าและอีกอย่างหนึ่ง เขาใช้ เอาห้อยติดล้อเลยได้ก็ว่าต้องห้อยวัวน่ะแต่ก็เอาห้อยติดล้อได้ละล้ออ่ะ
ก็เป็นหอย
มันห้อยกันเอาห้อยที่ตรงวัวควายนั่นกัน
หอยคอเนอะ
ห้อยคอมันกัน อ๋อ โอเคโอเคแล้วห้อยประตูบ้านนี่ได้ยังเนาะ
ไม่ก็
วันไหน
อ๋อครับผม
เพราะว่าเราจะใครว่าก่อนมันเนี่ยนั่นน่ะ
อืมอืมอืม
โอ้กูเนี่ยไม่ยากพักตุวันนู้นเนี่ยก็ยีน่ะน่ะเนี่ย
อ๋อ
ทางในรู้ มันจะมั่วหัวมั่วหายรู้
อ๋อ อ๋อ
เขามาก็ก็เขาก็เถียงด้วยกัน
อ๋ออ๋อใช้เป็นสัญญาณเตือน อ่าใช้เป็นสัญญาณเตือนภัยเตือนก็ได้เนาะครับผม ครับผมเคยผมเคยไป <coughs> อ่า เห็นเห็นว่าเขาห้อยวัวควายของจริงนะผมเวลาเอ่อ วัวควายนี่เดินนี่เสียงมันก้องแก้งก้องแก้งถ้ายิงเป็นฝูงยิงเยอะๆนี่เสียง
เขานี่ถูกต้องหนาที่นั่นนี่
ก้องแก้งก้องแก้งนะผม แต่ถ้าบาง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 เจ้านี่เขาจะใช้กระดิ่งนะ กระดิ่งจริงๆด้วย แล้วก็จะมีคล้ายๆฮอก ที่ก็ทำจากเหล็กเสียงดัง เสียงดังก้องแก้งก้องแก้งนะ แต่ไม้นี่เอ้ยอันนี้อันใหญ่น้อยใหญ่อยู่ที่เขาวะ อ่ามันมันมันน้อยน้อยใหญ่ๆอ่ะ
ไหนเนี่ย
อ่าใหญ่ก็ได้น้อยก็ได้ฮะ
ใหญ่ก็
ฮะ
ใหญ่ก็ได้น้อยก็ได้
เอาใหญ่ก็ได้น้อยก็ได้เนาะ เพราะว่านี่มันยังมันยังน้อยไปน่ะเนาะ ถ้าจะถ้าใหญ่มาน้อยเสียงมันก็ดังเนาะ
อืมเสียงดัง
อ๋อครับผมฮอกฮอกฮอก
โดยเสียงกุ๊กกักกุ๊กกักอะไรอันนั้น อันนั้นกรุกกรุกกรุกอันนั้นก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กกันเนี่ย
แล้วก็อันนี้อันนี้เสียงยังพอดังนี่
ตอนนั้นเสียงตุ๊กตักตุ๊กตักก็เป็นอันใหญ่
ใหญ่อะ
อืม
อ๋อแล้วนี่นะอันนี้ห้องมันอย่างมันอันนี้ใส่สองอันนะอันเดียวก็ได้อะอะไรอะ
อันเดียวก็ได้
อันเดียวเนาะทำได้เนาะเขาหั่นใหญ่ๆยาวๆแล้วก้องแก้งก้องแก้งนะ
แต่อันเดียวอะไรถ้าใส่ใส่สองอันก็ดี
อ๋อ ครับผมฮอกตัวนี้นะมาก็เรียกว่าปัจจุบันนี้ เอ่อถ้าแถบทางถ้าอยู่ทางเมืองไทยนี่วัวควายแทบจะไม่มีแล้วผม ก็จะปรับเปลี่ยนเอาตัวนี้เป็นทำขึ้นมาแล้วเก็บไว้เป็นของที่ระลึกนะ หรือว่าจะเอาไปทำอย่างอื่นเอาไปเครื่องประดับ ก็ได้นะผมฮอก แล้วก็ ดูชาวบ้านเขากำลังทำครกทำบ้องเดี๋ยวจะได้เห็นนะแต่ดูดูฮอกก่อน อ๋อฮอกฮอกฮอกหน่อ อืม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  ถ้า ใจเหมือนว่าใจเหกใจกระดิ่งแตนก็ได้เนาะดังก้องแก้งแก้งชัดๆนั่นเนาะ
ได้
อ๋อครับผม แต่ว่าชาวบ้านก็ต้องใช้ตัวนี้ทำแล้วก็ ฮอกนะฮะ อ่า มันมีอีกรูปแบบหนึ่งที่ใช้เรียกว่าใช้เคาะใช้ตีนะใช้คนเคาะคนตีเนี่ยเรียกสัญญาณ อ่าเรียกสัญญาณการประชุมสมัยก่อนประท้องยังที่เขาว่า เหมือนเดียวยาเอาห้อยเอาห้อยในบ้านที่ก้อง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 นะเวลาเกิดว่าไฟไหม้ก็ฉุกเฉินก็แล้วก็ต่อยประชุมกันนั่นน่ะอันนั้นก็ใจเนาะ
อืมหอกต่อยอันนี้หอกต่อยอันนี้หอกวัวควาย
ฮะ เออหอกต่อยเนาะ
อืม
เออเออหอกต่อยเนาะ
อ๋ออันนั้นก็เฮ็ดไงเนาะ อันนั้นเดี๋ยว
อันนั้นใหญ่ๆที่เออมาห้อยนะบ้านห้อยก้อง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 
ยิบในโรงยิบในโรง
อ่า
ยิบยิบที่ไหนเดี๋ยว
อ่า
ยิบที่ไหนก็ต่อยตกตกตกนั่นน่ะ
อ่าบอกอันนั้นแค่บอกเปล่าอัน บอกเปล่าข่าวเงาอย่างกับมาห้อยนั่นเนาะอ๋อครับผม
ก็ผ่านจ้ากันตกต่อยน่ะ
อ๋อฮอกฮอกนะที่มา ฮอกวัวควาย ครับผมขอบคุณครับผมนี่ก็คือส่วนหนึ่งนะงานหัตถกรรมงานฝีมืองาน อ่า handmade ประกอบงาน หัตถกรรมแบบพื้นบ้านโบราณนะเดี๋ยวดูต่อนะ ขอบคุณครับผม